คนสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ พี่มิวก็มาอยู่ที่หน้างาน Mobile Application Innovation Contest สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ที่มหาวิทยาลัยไทต้านะคะ จัดร่วมกับองค์กรชื่อดังอย่าง Apple เรียกว่าระดับโลกมาก ๆ เลยนะคะ โดยเขานะคะสนับสนุนให้นักศึกษานะคะ ได้มีการนำผลงานนะคะที่ทำมาให้องค์กรต่างๆดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนี่มาเลยค่ะ แอล จี Moshi นะคะ แล้วก็โมแม็กนะคะ องค์กรใหญ่ ๆ นะคะ ก็มาดูงานนักศึกษาที่นี่เหมือนกัน ก็จะได้เห็นได้ว่ามหาวิทยาลัยนะคะ สนับสนุนในเรื่องของการฝึกทำงานจริง แล้วก็ได้ใช้จริง ๆ แล้วก็มีบริษัทนะคะ ที่มาดูงานจริง ๆ แล้วถ้าเขาเห็นแววเนี่ยนักศึกษาก็มีโอกาสที่จะได้ไปทำงานในองค์กรที่เรียกได้ว่าระดับโลกเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะว่าเดี๋ยวจะไปลองขอเขาถ่ายหรือว่าขอถ่ายได้ไหมตามมาเลย ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในงานแสดงผลงานแอปพลิเคชันของน้องๆแล้วนะคะ นี่ก็สามารถบอกได้เลยว่าบัสเนี่ยอีกกี่นาทีถึงตอนนี้อยู่ที่ไหนแล้วนี่นะคะ สะดวกสบายมากๆ นี่คือผลงานของนักศึกษานะคะ เรียกว่าเก่งมากๆเลยนะคะ
我们这个 App 平台是一个家长跟儿童一起共同使用的平台。对，家长可以为儿童开一个虚拟的账户，那这个账户有虚拟的钱包跟银行账户。对，那我们这个账户里面的钱呢，是来自于家长可以提供孩子一些呃，让他去做家事或者去完成一些小目标。那他完成之后，他家长会给小孩子零用钱，对，拿零用钱，小孩的零用钱就可以存到我们这个 app 的的账户里面。那小孩子可以利用这些零用钱去换自己想要的奖品，可能是游戏点数或者是一些玩具之类的。
อ่า อ่า จากเมื่อกี้คือรู้สึกว่าแบบเออเขานักศึกษาที่นี่มีหลักคิดที่ดีมากๆเลยเพราะเขารู้สึกว่าหลังจากเรียนจบมหาลัยอ่ะนักเรียนส่วนใหญ่ก็ต้องการมีเหมือนเงินสำรองเงินทุนที่จะสามารถไปต่อยอดการทำงานการใช้ชีวิตหรือว่าทำธุรกิจต่างๆ ตามความฝันของตัวเอง แต่ว่าบางทีเขาก็รู้สึกว่าแบบต้องไปขอคุณพ่อคุณแม่ไม่ค่อยโอเคอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันก็เหมือนเป็นการที่เขาอยากปลูกฝังให้ทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็นักเรียนเนี่ย เหมือนได้คุยกันตั้งแต่แรก ๆ ตั้งแต่ยังเป็นเด็กเลย เขามองว่าตอนนี้อย่างที่ไต้หวันเนี่ยค่ะอัตราการเกิดมันมันน้อยลงใช่ไหมคะมันเนี้ยมันก็จะเป็นการอีกหนึ่ง way ทางอ้อมในการกระตุ้นการที่ทำให้ถ้าเขามีชีวิตที่ดีจากเงินถุงนี้วันหนึ่งก็อาจจะมี birth rate หรือว่าอัตราการเกิดที่มากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน การเรียนการสอนที่เนี่ยมันส่งเสริมการคิดต่อยอดไปหลาย ๆ step มาก ๆ เลย สุดยอดมาก ๆ เลยค่ะ
Dot Education.